เอาล่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาโหลดสอนโหลด Dropbox นะครับผมคุณต้องมี Dropbox ก่อนนะครับผมดาวไปโหลดซะ ก่อนอื่นกดเข้าไป Dropbox นะครับผม Dropbox หลังจากนั้นคุณก็ แชร์ลิงก์หรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมแต่ตอนเนี้ย ผมจะไปทำลิงก์ก่อนถ้าเป็นลิงก์แบบเนี้ยคัดลอกได้เลยคือมันจะเป็นขั้นตอนหลังๆโอเคกดเข้าไปดาววิ่งการ์ตูน2นะฮะ รอ หลังจากนั้นก็กดไปที่ไอเทมของคุณและหลังจากนั้นก็จะเลือกอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ อย่างเช่นพวกไอเทมพวกนี้ ซึ่งมันก็กดแชร์ได้นะครับผมเห็นไหมแชร์เนี่ย แชร์เข้าไปนะครับผม เอาคัดลอกอีกแชร์โอเค เห็นไหมมันจะมี Dropbox ไอ้นี่อยู่นะอย่าไปกด Dropbox แบ่งปันนะเพิ่มเข้าไปในที่ Dropbox นะไม่ใช่แบ่งปันนะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย แค่นี้ก็ได้แล้วฮะ แล้วเรานะก็กดไปที่ตรงนี้แล้วเราก็กดไปที่คัดลอกลิงก์นะครับผมกดไปที่3จุดตรงนั้นก็แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อย ลิงก์วางแล้วผมเป็นโทรศัพท์รุ่นที่เก่ากว่าพวกคุณผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าผมต้องคัดลอกลิงก์แล้วก็พิมพ์คำว่าแก้คีย์บอร์ดนี้ไอ้นี่ผมเพิ่งรู้ส่วนตัวเลยเนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับผมเพิ่งรู้ นะ ตอนนั้นผมวางลิงก์ไม่เป็นเพราะอย่างนี้ โอเคยังไงผมก็สอนเขาได้ดีนะครับผมเห็นไหมเนี่ยที่พวกเราคัดที่ผมคัดลอกมาหมดเลย พิมพ์อะไรลงพิมพ์เข้าไปตรงนี้ก็ได้แล้วก็ส่งลิงก์ไปเลย easy